ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนค่ะ อันนี้นะคะเป็นวิดีโอคลิปนะคะสำหรับที่จะเอามาแนะนำสำหรับการทำ Google Form นะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้สำหรับในการให้นักศึกษายืนยันตัวตนเข้ามาหลังจากที่นักศึกษาเข้ามาในกลุ่มแล้วนะคะ ทางทีมงานของเรานะคะก็ได้สร้างเป็น pattern แพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือจะให้พี่ๆนะคะเอาแพลตฟอร์มตัวนี้ไปสร้างเป็น Google Form ในการยืนยันตัวตนของนักศึกษาเนี่ยประจำวิชาของตัวเองนะคะสำหรับ ขั้นตอนในการทำนะคะ เริ่มจากขั้นแรกเลยก็คือ ขอให้พี่ๆนะคะ Login นะคะด้วยอีเมลของตัวเองนะคะ ก็คือว่าใครที่รับผิดชอบในวิชาไหนนะคะ ก็ให้ Login เข้าอีเมลวิชานั้นนะคะ อย่างในกรณีนี้นะคะ วิชาที่พี่ออฟเนี่ยรับผิดชอบอยู่นะคะ จะเป็น LAW 4003นะคะ ก็คือให้ Login ไปแล้วก็ ค่ะให้ Login เข้าไป ค่ะหลังจากนั้นพี่ๆเห็นทาง ลิงก์นะคะลิงก์ที่อยู่ทางด้านล่างของ LINE ตัวนี้ค่ะ ขอให้พี่ๆนะคะ copy ลิงก์ตัวนี้นะคะ เมื่อก๊อปเสร็จแล้วนะคะ ขอให้พี่ๆ คัดลอกแล้วก็นำไปวางในเว็บเบราว์เซอร์นะคะ เมื่อคุณพี่ๆวางก๊อปลิงก์แล้ววางไปแล้วนะคะ ก็คือจะพบกับหน้าต่างนี้นะคะ มันจะเป็นคำว่าคัดลอกเอกสาร ให้พี่ๆกดคำว่าทำสำเนา โอเคค่ะ เมื่อเรากดทำสำเนาเสร็จแล้วนะคะ มันจะพบกับคำว่าไม่มีโฟลเดอร์อัปโหลดในไฟล์ ให้พี่ๆกดคำว่ากู้คืน ค่ะ หลังจากนั้นพี่ๆจะพบกับแพลตฟอร์มนะคะ ที่ใช้สำหรับในการยืนยันตัวตนของนักศึกษา จะเห็นว่าทางด้านมุมบนด้านซ้ายนะคะ มันจะมีคำว่าสำเนาของอยู่นะคะ ให้พี่ๆลบคำว่าทำสำเนาของออก ค่ะ แล้วมันจะมี XXX ให้พี่ๆนะคะ เปลี่ยนตรงนี้ลบออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระบวนวิชาที่ตัวเองได้รับผิดชอบอยู่ อย่างเมื่อกี้พี่ออฟเขา Login เข้ามาในวิชา LAW 4003 ใช่ไหมคะ พี่ๆก็เปลี่ยน ทุกอันเนี่ยให้เป็นวิชา LAW 4003 ตรงนี้เน้นย้ำนะคะว่าให้เปลี่ยนเป็นวิชาของตัวเองที่ Login เข้ามานะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนจะทำให้นักศึกษาเนี่ยสับสนได้นะคะ ในเวลาที่นักศึกษาเข้ามากรอกข้อมูล ค่ะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ อันนี้พี่ๆก็จะพบกับแพลตฟอร์มตัวนี้มันก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ ที่จะสามารถนำไปใช้สำหรับในการให้นักศึกษายืนยันตัวตนได้ค่ะ